สบายดีพี่น้อง สบายดี เบิร์ดสมองเบิร์ดสบอน พบพอกับสองเรือนคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
จะมาเบิ่งน้องโพสีตำหมากหุ่งพี่น้องเอ๋ย น้องโพสีคนงาม
อืม
เฮ้ยเสียเงิน
ยาวแบบมันเขาจะเคลื่อนเลยเนาะ
อืม <laughs> หมากเลยเคยคือหมากไงแท้
มาหาพันเลย
น้ำไผ่
เอ้ารู้สึกตัวห้องไปซื้อนี่
อยู่ใช้
ยังไม่ได้ด่าเลย
เออ
คนต่อยหน่อยหนึ่งลงสองหมาก หมากหมากซ้ำกันแล้ว
พี่น้องน้องโพสีสิตำหุ่งให้กิน น้องโพสีหรือ
แซ่บจะแซ่บเด้อ
จักสีน้องโพสีหรือจักสีเท้าแม่สิตำ
เราใช้เท้าแม่อยู่ต่ำนี่
พี่น้องกำลังลอกตอนนี้นะพี่น้องจ้า อยู่เฮือนน้องโพสีพี่น้อง วิวดีแมันบ่พี่น้อง หลายคู่หลายคนก็วิวดีเฮือนน้องโพสี วิวดีแท้พี่น้องจ้า เอา
เอ้าวันนั้นก็ได้เนาะมัน เออ เอาบัดนี้ บ่เรื่องว่ามันจะมันตายแล้ว
เฮ้ยกว่าสิเอาน้ำมาสู่มึงแตะมันนะพัดลืม
ขอนะ
มือหน้ามือหน้า
มาแต่เช้านี้เด้อมื้ออื่น
มึงสิไปใช้
บ่ไปงานเขามื้ออื่น
งานไป
งานอีน้องเอินดิ
เออ มือใหม่ขนาดนั้นนะ อีแม่ก็สิขึ้นมาพี่คือกัน
อื่นมือฮื้อ ไม่ไปแล้วมืออื่นเอา มือฮื้อหุ่นดอกนั่น
เออมือ
เนี่ยต้องเหมือนเหมือนมืออื่นมืออันนั้นมืออันนี้ชื่อ
อืม
ขึ้นมาโหลดตอนแรกตอนเช้าอื่น เขาเห็นยังก็ไม่เป็นตอนแรกผมบอก
ล้างล้างให้มายำ ล้างแล้วก็มายำพี่น้องมัน พอแล้ว มักยมกำลังเป็นหน่อย เอาขึ้นมายำพี่ มีดก็ได้
พี่น้องป้องป่าย
มามามาเนี่ยสิ
นอนกินพี่น้องสบายดี
แจกมากระโบก เอาอย่าเก็บไปเบิดดิ
อันมอน อันมอนลาวพี่น้องเอ้ย มักกะบก
อีหยังคนนั้น
ภาษาอังกฤษ
แอลมอน
อันมอน
ภาษาอังกฤษ
ง่ายบ่แล้วแปลก
ต่างประเทศนะหมากอันมอน
อืม
เออ
บ้านเรากับอันมอนลาวนี่นะหมากกะบก
ตีเอาแน่เนาะ
อืม มโนเอา
กินกับผมไม่พาดิ
ชายชูชอบไพ่สิกินตำหุ่งชู
โอ้ยจะถามมาไปกิน
ไอมีจะนะไอมีไอมีขึ้นมาอยู่
ใช่บามี
อีอีซีเฮาอีเอินหลายคนอยู่
อืม
ต่ำแล้วลูกเอ้ย
ยิบก็กิน
ใช้
ตัว
คือกันทันแหละตามแล้วนะ
มีพักมีหยาอยู่มีหมักทินอยู่
บกิน
แหนมทอง
บุกินหน่อย
ซีมหน่อยหนึ่ง
น้ำเย็นมาสิ
อืม
บ่เย็นเลยอารมณ์มาจากคงจามาให้เรา
กินเลยเนาะ
ตูน
ใหม่ไหมสิ
นางงามเพิ่นก็นำมานำพี่น้องเอ้ย
มา
แดดพี่น้องเอ้ยปวดหัวเบิด
เอาเฮามานะนอน
กูน่ะนอนบนมือ
ขาด
ไปอันเบิ่งเจตักไอติมให้เขากิน
เอา
ตักไปตักมาปล่อยเขา
อืม
สู้ๆกูน่ะบ่เคยเมารถก็เมารถลงมาแต่รถ เอ้ยติง เฮาบัดสิมาเมาแล
อืมถึงมากแล้ว
ทางมานะโตนคุมนะ
อืม
เหยือกสายเหยือกขวาโอ้ย กันใจ
ไปปากซองสนิทกับเมา
คุณยังสิไปสวรรค์อยู่อยู่
เอามา มากินนะจ้ามา
โอ้ยกระทาเสด็จลูกไม่ได้ลูกหลานเอ้ย
บ่
ตูดไปมึงก็
อืม
บ่ดื้อ
ตูดไป
ลูกมาสิพาให้กินเอง
อืม
บ่บ่อนอีซีนั่ง
ถ้าแม่เป็นผู้ยำจักไผสิเป็นผู้ตำนะ
อืม
อืม
ถ้าแม่แหละจะเป็นผู้ตามเอง
อืม
อืม
ไหนป้าทำไม ยังมีแต่หมักบกเน่า
จะคือไผเนาะ
เขาจะคอมเมนต์ถามไม่ได้ว่างานแต่งน้องอันนี้นะมือใด มันถือกับวันที่เท่าไหร่นี่
วันพฤหัส
สบายดีทานผู้ส้มและแม่อีนาวเมือง
สบายดีทำชม
นอน
เออลืมลืม
ลูกขึ้นมา
ลืม
ลืม
ลืมพี่น้อง
มาแต่กิน
อ๋อ
บอกคนแน่ถึงวันพฤหัส
สบายดีพี่น้อง
วันที่เท่าไหรวันพฤหัสนะจู
ว่าแมนมองบ่ฮะโอ้ย
บอก
บ่มอง
จ้ะ
วันที่วันที่เท่าไหรมื้อนี้
จะคำ
หกค่ำเฮมหกค่ำ
มันนี่จะคำก่อน
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ากระดับ
เฮมหกค่ำพี่น้อง
สองสามสี่ห้า
พี่น้องบ่ฮู้ดอกแฮมหก
ดับแล้วกันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คำจ้ะนะ อ่ะ
รับกันหนึ่งสองสามบอกมัน
อืมประมาณสิบหมื่นเนาะ
สามสี่สห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่วันที่สี่
วันที่สี่พี่น้องเอ้ย
แมนตี
วันที่สี่
บ่ฮู้
เดือนนี้ค่ะวันที่สิบแปดติ
อืม
เดือนนี้วันที่สิบแปด
เออก็แม่นแล้วคนนั่นน่ะ
วันที่สี่พี่น้อง
วันที่สี่พี่น้องจ๋า
ถ้าอยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็สามารถมาร่วมงานได้
อืม
งานร้านสาวเขานี่แหละ ก็สิจัดใหญ่โตมโหฬารเติบอยู่ สิขาไก่จักสองโต รับแขก เอาไก่ควันเนาะ
อืมอืม
ตัวได้น้ำเย็นนะสิ
เป็นคนตามพี่น้อง เชียงรถไฟ
บ่มี
มักพริกดิบ เครียม ปาดพริก น้องจ๋า
มาหาบ่เขาสิ มาเขาบ่
มาขาวอ่ะ อืม
มาแล้วบ่
สามโมงกว่าเลย
สี่โมง
สี่โมงเลยค่ะ
แต่เด็กตอนพี่น้อง
ปลาแดกพี่น้องปลาแดกตอนเอ้าทำไมใส่ ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่ลายเสียบลายน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลย อุ้ย ใส่มะเกลือลงไปพี่น้องจ้า
กินน้อยมาเลยชู
ไอมี
<laughs> เออกูใส่เป็นนวดยังเรียบร้อย
พี่น้อง เสียงใครเอ่ยมาโอ้ขละขละ
อืมเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
แซ่บเลยอืมอย่าเห็ดสมด้วย
ได้ยินป่ะ
เอา มากอกพี่น้อง เอาปลาร้าลงพี่น้อง
เห็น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 
แม่เฮ้ย แม่เฮ้ยฉันปิ้งได้ไหม
ก็เอามือปี้อันนั้นปะ
เอา ป๊าด
นั่น
แม่จะใส่ลายแล้วมันจะเค็มเอาตอนมันใส่สองตอนนี่
มันทุกอย่างมาสิ เอาจากช่วงสิ
ยังไม่มี
มันจำโต
พอแม่
ยังไม่มี
เอาเลย อย่าใส่ลายลาย
เนาะเอ้ย
กินน้ำห่อน้ำพี่น้อง หลักประเด็กปลาเอามือปิ้ง
โอ
อืม
หัก้
ย
ทางหลังพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้เจ้าประแดกอยู่ทางหลัง
อืม
<laughs>
อันนี้นึงยา
ทางทางน่ะหยิบ ตามเท่านั้น ยวกยวกพี่น้องอืม
ว่ามันน้ำยาเลยเนาะ
อุ้ย อุ้ย น้ำลายไหล
ยางอยู่บ่สิ ยางอยู่ตรงแม่นเนาะ เอาไปหักอยู่ข้างใน
ยั่วยั่วจ้า
เนาะ
เอามาคุงลงพี่น้อง น้ำลายแตกนะชี มันบไดหัวแล้วบ่เลยประตู
อืม
อืมเป็นตาสีเข้ม
รับรองว่าสยิงเทศเป็นยัน
แก
แม่นยังเลย
แกนัวนัวแก่
นัวแก
แก่นัวพี่น้อง
นัวแก่พี่น้อง
แก่นัวก็มี มันขี้จางที่เบิ่งนี่ติ
ตื่มของแสบของนัวลงอีพี่น้องเลยจ้ะอืม ยั่วอีกครั้ง น้ำลายแตก เทพี่น้องอ่าปอ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง
ผมใส่เลย
มาเด้อพี่น้องมุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องจ้าไปไปกินพี่น้อง
พี่น้องมึงในตอนปลาแหลกในจีจีนี่พี่น้อง
นั่งจะดีนะแม่
ยังมาไก่นะเอิญนี่มาสิ
อุ้ยปลาแดกกับปลาแดกของแท้
อืม
นี่มีนอนยุ่ยยุ่ยยุ่ยแม่นบ่
อืม
ใช่เลย มันมีนอน
ใจเย็นครับไปเลย
คุณน้ำลายแตกเด้
ว่าจะมากินแค่บ่
เจ๊ต้อย
กินกิน
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
หัน
อ้าว
หันหน้าสู่มันโลดก็จะสิไปคอย
กินอีกแล้วพี่น้อง
บ่คันแม่นมีข้าวปุ้นนะ อยากกินอยู่
ล้างมือก่อน
ตะกี้ไปบ่ล้างไข่ลวกมาม่าสิกะ
มันมีแต่ตอนเดียวนะพี่น้อง
ทีหลังเราถ่ายที่ตำมะฮุ่งต้อง ซื้อข้าวปุ้นไว้โลด
จะกินยังเค็มวะเด่นกับน้ำ อากาศมันห่อนบ่
หนักเห็นบ่
ล้างมือก่อน
ยังออกเอียง
จัดการไอมี
ไม่
ตำมะฮุ่งใส่ไข่พี่น้อง
มะกอกมึง
เอา
ขายพะโล้
ไข่เอียงเอียง
อย่าให้มันต่อกินเพชรนะคะ
อืม
ว้ายยายก็มานั่งสีกปานปลายแหงกะโลด
บ้างบ้าง เอาเอาเอา
แพ้
มึงจินตนาการมันเป็นปลาแห้งมึง
มันติดปลาแหง
อืม
บ้างบ้างใช้เอียงกินนะ
น้ำลายแตกดิพี่น้องเอ้ย
เอาเอียง
มึงว่ามึงว่าสิชื่อปลาแดก
อย่าหามัน
มากูไปชื่อหายโด อยู่บ้านที่หู
เอาต้นประแดกมาให้เอียง
ฮะ
ปลาแดกก่อนนะมาใส่
เอาต้นประแดกมาให้เอียง
เห็นว่าขาวๆแบบนี้เพชรวสัน
น้ำข้าวปุ้นนะ
เออ
พริกโพด
ชื่อเอาจำ
อู้พี่น้องเอ้ย
ท้องร้อย
โล
ฮะ
ชื่อเอาจำโล
ผิดคน
เพชร
พริกมันเองบ่แก่
มึงจะให้เจแสดงไม่เห็นน้ำข้าวปุ้นปะ
มามีเด้
เอา
เหมือนเดิม ปั้นมักพริกด้วยจ้ะ
ที่ไปบอกบัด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 เทือนไปสร้าง
รู้สิมาปั่นมาเปิดยาง
กูจะตามเอา
สากไผ่สากมัน
อืมจากไปจากมัน
อืม
บึ้ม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 ขาโลด อืม เนาะลูกหลานคำแพง
ข่อยยังบ่ทันรู้ว่างานมื้อใด
อืม
ไว้ข่อยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว
อืม
เราจะไปบอกลุง
สิไปหอดไปเทิงอยู่เฮ้ยสิ
อืม
อืมสิแต่งคั้นใส่อยู่
สิไปมื้อใด
อืม
จะไปเมื่อใด
สีเผานี้
อืมเออ
เออว่าจะ
ฟังเด้อพี่น้อง
สิพาไปลี่
บอก บอกล่วงหน้ากันบ้าง
ได้ได้ว่าสิไปพื้นสิ
มา
เออมันนั่นแหละ
อย่างเอียง
เฮ็ดยังสั่ง
จะเอาลงไปปูนั่ง
อยู่สาย
ในเงื่อนนี่เนาะ
อย่าว่าหลายสายที่ปูนั่งก็มีพื้นเดียวที่ปูให้เจ้านั่งหั่นแหละ
เออสิมาเอาพี่ลงไปปูนะ
เออ
โอ้ยตกลงตกลงไพ่ถูกกว่ากันนี่นี่สู
กูถูก
งานยืม
หืม
กูถูก ช่วยบ่วงกับเขาเจ้าน้ำเขาพี่
พอ
ถวยบ่วงก็สิเอาน้ำเขา
เดี๋ยวว่าจะเบิดไป
อืม
อ๋อ
ถ้าเราแล้ว
ยืมมาทุกอย่างพี่น้อง
อืม
แม่พ่อซีเนี่ยบ่มีแต่เฮือนอยู่
อืม
ก็ของห้า
อืม
แต่ว่าถ้วยบวงมันมีเบิร์ด
ช่วยบ่วงมีเบิร์ด
ศาสตร์ก็มี
อืมเอื้อยคนมีเบิร์ด
เออ
อืม
ทิพเข่าน้อยได้บ่เอาบ่
บัดบัดเนาะเอาเบิร์ดที่เขากัน
นั่น ชิ
อืม
ทิพเข่าได้แก้มเด้อทิพเข่าน้อยเด้อ
บข่าวสิเอาไปเห็นยัง
กระจก
ติ้วข่าวสิไปจังหันผ่าตี
บ่
หืม
อันนั้น
หมดถึงลูกค้าแล้วเนาะ
เขาจะให้พวกกันในนี่
แต่จงมาแล้วแน่นอน
คือบ่เอาบ่
เอา
เวลาใส่อัน
พวกเขาพวกแกในนั้น
อืม
เพื่อฉันเราดินว่า
น้องน่ะมีแต่เฮือนแต่บ่มีเครื่องใช้พี่น้อง
นี่แต่เฮือนหล่นโหลน
มีเฮือนเลย
มึงกระจกไม่ควรละอิน
เอ้ยมันถูกมันบ่มีเงินอยู่มันถูกได้
เอื้อยเพิ่นบ่มีเฮือนอยู่เพิ่นมีเครื่องใช้เอื้อยน่ะ
มีโคก อืม
แสดงว่าทุกข์ย้อนซื้อเครื่องใช้
อืม
<laughs>
เฮ้ยเพชรมันก็จีสิ้นน่ะ
มันไปจีบได้
เหตุ
บ่วงบ่วงนะก็พ่อยีดอกเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่วงประมาณ
สองร้อยปลายบ่จัก
สองร้อยปลายพุ่น
น้ำกระปุ้นยังสิมาเอาน้ำไม่เท่าเออเนี่ยแค่น้ำกระปุ้นเออ
พอมันเอาน้ำข้าวปุ้นอันนั้นไม่เผาอยู่
อันตัวนี้ตุกน้ำเย็นนะ
เนี่ยตรงน้ำหน่อยนะ
ฮะ
เออเออ
ตัวหน่อยนะ
อือหือ
อืม
อืม
เฮ็ดแบบนี้มันต้องมีแนวกินกับข้าวปุ้นหรือยังไง
หรือพักหน่อยมีพักบ่มีพี่น้องจ้า
กระตุกน้อยนั่นที่ได้ประมาณหกใบบอกคือเจ็ดใบแหละของมันเบิดน้ำแหละเออสิบ
เอามาเงียบเฮือนสีเป็น
ลาเลยพี่น้อง
กว่าใบ
คลิปหน้าพอกันใหม่ ไปแล้วบ๊ายบาย